นี่เจ้าของคลิปตุ๊กแกนรกนะทุกคน เจ้าของเพจ
ครับ
แอ่วไหนดี เจ้าของช่อง YouTube
Hanny man
หานนี่แมน แล้วก็ยังมีเพจ
เพจร้อยเรื่องเมืองล้านนา
ร้อยเรื่องเมืองล้านนาโอ้อีสานล้านนาปาร์ตี้เนี่ยนะ
ที่ ที่ ใช่
คนเมืองเรคคอร์ดเสมาเมืองเบงราย
ครับตูดารานีการันตีครับ
ตู่ดารณี
เอ็ดดี้หรือเปล่า
เอ็ดดี้
เอ็ดดี้ตลาดแตก
เออ เอ็ดดี้ตลาดแตก เป็นเจ้าของคลื่นสถานีวิทยุอีก
อ่า
เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า คุ้นคุ้น
ล้านนาเรดิโอปาร์ตี้
ชาญชัย พานตะสีนี่นะฮะ ชาญชัย พานตะสีนี่ผู้กำกับหนังชื่อดัง ตั้งแต่ ดงพญาไฟ สุริยคาต สุริยคาตเรื่องล่าสุดบ้านนางลำ
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ วันนี้ อยู่ที่บนม่อนแล้วมีคนทำเกี่ยวกับเบื้องหลังวงการบันเทิง เป็นเจ้าของเพจ เป็นเจ้าของช่องรายการ YouTube แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจวงการบันเทิงอีกหลายๆอย่าง วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ เดี๋ยวจะได้พาแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจเนี่ย ได้ไปถามเกี่ยวกับชีวิตเรื่องราวของคนคนนี้นะฮะเขาชื่อน้องหานนะฮะ ว่า ชีวิตของเขาเนี่ย เห็นทำมามากมายหลายอย่างเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงก็ดีเนี่ยเบื้องหลังศิลปินอะไรดังๆอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดก่อนที่จะพาทุกคนไปชมนะฝากเพื่อนๆแฟนรายการทรงกลดวาไรตี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจกันด้วยนะครับ เอ้า
แล้ว
น้องหาพอดี
หนาวมากเลย
ฮะ
หนาว
วันนี้น่าจะประมาณ
อากาศดี
น่าจะประมาณสัก สิบ
อะไรพี่
สิบสิบหกสิบเจ็ดองศา เพราะมันยังหัวค่ำอยู่
น่ะ
เพราะว่า เอ่อเพราะช่วงเช้าเนี่ยมันจะประมาณสัก สิบสิบเอ็ดองศา นี่ขนาดว่าเดือนนี้เดือนกุมภานะวันที่สอง
แม่น
สองกุมภาที่เจ้าของคลิปตุ๊กแกนรกนะทุกคนนี่คนยอดคนดูนี่สามล้านกว่าโอ้โหนี่นะฮะเดี๋ยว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 มาถามเดี๋ยวขอขอเอาหมวกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเลยครับ ที่คนดู ได้ได้
พี่ได้ยินมาว่า เมื่อก่อนเนี่ยน้องหานทำ
ค่ายเพลง
ค่ายเพลงด้วย
ครับเจ๊งมาหมดแล้ว
อ่า ฮะ ไม่ไม่ ไปยังไงมันจะถึงเจ๊งอ่ะคือยังไง
คือชอบชอบวงการบันเทิงก็ช่วยน้าก่อน
อ่า
น้าก็เป็นเจ้าของคนเมืองเรคคอร์ด
เจ้าของคนเมืองเรคคอร์ดที่สร้างศิลปินดังๆ
ครับ ป๋าพจน์อ่ะอืมน้าตูดารานีการันตี
ที่ว่าอะไรมีเสมาเมืองเบงราย ตู่ดารณี เออเอ็ดดี้ตลาดแตกนี่ดังนะ
เยอะเยอะ คนเมืองเรคคอร์ดนี่ก็ถือว่าเป็น
เบอร์หนึ่งนะของภาคเหนือนะ
เบอร์หนึ่งของภาคเหนือก็คือเป็น
เอ้า อ่าอ่า
เขาเรียกว่าจุดระเบิดในเรื่องของทำให้เพลงคำเมืองเนี่ยไปได้ไกลมากป๋าพจน์เขาเก่ง
อ่า คือไปได้ไกลมาก
นายห้างเขาเก่ง
เขาแล้วเขาเป็นอะไรกับหาน
เป็นน้า
อ๋อไม่ใช่พี่ใช่เป็นน้าใช่ไหม
เป็นน้าผมเป็นหลาน
เป็นหลานของพี่พจน์เขาเจ้าของคนเมืองเรคคอร์ดเนี่ยนะ
ครับ ครับ ใช่ผมก็ช่วยงานตั้งทุกอย่างสมัยก่อนก็เลย
อ่า อ๋อก็คนอยู่เบื้องคือว่าคนอยู่เบื้องหลังว่างั้นเถอะ
เบื้องหลังเรียนรู้ทุกอย่างก็
ที่ว่าศิลปินออกมาดังๆอย่างนั้นไอไอ
ทำอะไรยังไงห้องอัดยังไง
ก็คือก็คือทำให้ศิลปินที่ออกมาดังๆตอนนั้นก็คืออยู่เบื้องหลังก็คือหาน
ก็ช่วยอยู่ก็ช่วยอยู่มันมีหลายภาคส่วนที่ช่วยกันครับมันไม่ใช่เราคนเดียวผมนี่ดูเรื่องตลาด
อ่า อ่า อ่า
แต่ก่อนอ่ะ
อ๋อเป็นการเรื่องตลาด
ผมนี่ดูเรื่องตลาด ใช่
อ๋อ
ขายสินค้ายังไงฝากขายยังไงเก็บเช็คยังไง
ใช่เมื่อก่อนมันยังเป็นเทปคาสเซ็ตยังเป็นซีดี
ใช่ แล้วก็ตาม ป๋าไปโปรโมทวิทยุสถานีวิทยุเนี่ยคือไปเรียนรู้ทุกกระบวนการที่เกี่ยวกับการทำค่ายเพลงสมัยก่อน
อ่าอ่า อ่าตามสถานี ใช่เพราะว่าเพราะว่าคนเมืองเรคคอร์ดนี่คือเป็นเป็นค่ายเพลงที่ดังของภาคเหนือนะ
โอ้ดังมาก ดังมากทำให้ศิลปิน
อาจะมีอะไรล้านล้านนาคอมโบด้วยนี่
ใช่ลานาคอมโบ
อ่ามีนันนาโพด้วยนะนันนาโพ
ใช่เยอะเยอะมาก
อ่าอาจารย์ไม้ราชวัฒน์นี่
จำ ครับ
เออเพราะจริงๆพี่ก็เคยเคยไป
เยอะ นี่ ไปร่วมงาน
เออไปร่วมงานกับอาจารย์ไม้ราชวัฒน์อยู่แล้วก็นันนาโพนี่เป็นเพื่อนกัน
ครับ
เสมาเมืองเมงลายนี่ เสมา
พี่เสมา
<laughs> ไปนอนนี่เขาเคยมาที่นี่เหมือนกันนะ
ครับ
เสมาเมืองเมงลาย ยิ่งยงล้านนา
ยิ่งละนา
อ่ามาฮะปาร์ตี้เพื่อนฝูงกัน
อ่า ครับ
ก็เคยไปนอนที่บ้านแกอยู่เหมือนกันที่ไอ้อะไรนะไอ้ที่
ในกระดาษ
แม่ขจาน
ครับ
วันนั้นไปนอนกันที่แม่ขจานนั่นนะฮะไปนั่งกินกันอยู่ตรงนั้นนี่ยังจะเดี๋ยวจะไปลาบกันสักหน่อยลาบขมๆอร่อยๆสักหน่อยเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะเสมานะ
ได้ครับ
<laughs> คุณเสมาเมืองเมงลายนี่เป็นนักร้องศิลปินแหล่ที่ดังของภาคเหนือเลย
ใช่
โอ้นี่คือขุนพลเมืองแหล่ภาคเหนือ
ใช่
โอ
ร้องเพล้งกำม่วนโอ้ดังมาก
นี่ อ่า
เกรงใจเมียชะตาวันเกิด
อ่า อ่าแล้ว
คือช่วงนั้นทำอะไรก็เพลงอะไรก็ดังมากของพี่เสมา
อ่า อ่าแล้ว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 พี่อ่าธงชัยอ่ะเขาอยู่คนเมืองเรคคอร์ดหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่พี่ธงชัยนี่
สาวลูกสองเขาไม่
เอส เอ็น Promotion
อ๋ออยู่คนละบริษัทอ๋อคนละคนละห้างกันใช่ไหม
เมืองน่าน ใช่ใช่
แล้วคิดยังไงแล้วอยากจะตามรอยน้าชายหรือว่ายังไงที่ถึงไปทำค่ายเทปเองเนี่ย
คือคือเราเราชอบวงการบันเทิงครับเป็นคนที่ชอบ
อ่า อ่า
ก็เลยลองออกมาทำเองบ้าง
อ่า
เจ๊งครับ
เจ๊ง <laughs> ชื่อบริษัทอะไรนะ ชื่อบริษัทอะไร
อันนี้ทำ
ฮะ
รุ่งเรืองกิจการบันเทิงแล้วก็ทำแล้ว
รุ่งเรืองกิจการบันเทิง
มันไม่รุ่งสัก
ไม่ใช่ทำไมไปตั้งอย่างนั้นแต่ว่าล่อแร่การบันเทิงมันจะได้ดังไงวะเนี่ย
แล้ว
<laughs> เบอร์แรกที่ทำว่าศิลปินแรกที่ทำจะคือ
ไม่ไม่ ไม่มีเป็นเบอร์ส่วนใหญ่เน้นคือเห็นลานาคอมโบดังไง
เป็นวง อ่า
เราก็ทำเนี่ยแบบเอาศิลปินหลายๆคนมาร้องรวมกันเพลงสนุกสนุกเนี่ย
อ่า อ่า
แต่ก็ ทำ เหมือนจะดีมันก็ไม่ดีว่าทำช่วงขาลงด้วยครับ
อ่า อ๋อ
มันเป็นยุคขาลงแล้วก็
อ่า
เงินที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่เงินก้อนเงินเก็บเรา
อ่า อ่า
ไปกู้ยืมคนนั้นคนนี้ทำ
มาทำอย่างเงี้ยเหรอคือคือทำด้วยใจรักว่างั้นเถอะฉันชอบ
ใช่ ใช่พี่ก็รู้อยู่ว่า
ตรงนี้อ่ะอ่าอ่า
ทำมาหนึ่งชุดลงทุนเยอะมาก
อ่า
เสร็จแล้วกว่าจะได้ตังค์เนี่ยมันนานต้องไปฝากเขาขายไม่ได้ขายเงินสด
อ่า อ่า อ่า
ขายเครดิต
โอ้โหนี่นะทุกคนแม่ฮะ
สามเดือนสี่เดือนไปเช็คยอด
กว่าจะได้ตังค์เลยอ่า
เช็คยอดเขาตีเช็คไปอีก
อ่า
สองสามเดือน
อ่า
พี่แล้วกว่าเราจะได้ตังค์แล้วเงินที่เรากู้มาลงทุนโอ้โหดอกทบดอกทบดอก
อ่า โอ
แล้วบางชุด้มันทำมันแปลกมันแปลก
คือหมายถึงว่าไม่พุไม่ไม่ไม่ดังไม่ติดตลาดว่างั้นเถอะ
อืม ใช่ขายทำสิบชุดขายได้หนึ่งชุดเจ๊งแล้ว
อ่า โอ้
เจ๊งแล้ว
อ่า
เนี่ยมันก็เป็นเหตุให้แบบโอ้ยิ่งทำยิ่งไม่ได้
อ่า ไม่ยกตัวอย่างสักสักสักชุดที่ว่าชุดที่ทำครั้งแรก
พอได้ขายพอได้ขาย
พอได้ขายเนี่ยไอ้ที่พอได้เนี่ย
ล้านนาปาร์ตี้อีสานล้านนาปาร์ตี้
อ๋ออีสานล้านนาปาร์ตี้เนี่ยนะ
ใช่
เอ้าเคยได้ยินนะอันนี้อันนี้เอาอีสานล้านนาปาร์ตี้นี่คือ
พอพอได้ขายนะ
ในในยุคก็หลายปีอยู่นะตอนนั้นดังนะดังอยู่นะอีสานล้านนาปาร์ตี้เนี่ย
หลายปีครับ ครับ คนพอรู้จัก
อันนี้คือนายห้างเจ้าของคนทำ โอ้โหนี่ <laughs> ทุกคน อันนี้อันนี้เจ้าของคนทำนายห้างนะอีสานล้านนาปาร์ตี้เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
เออ ทำ ทำสิบชุด ขายได้หนึ่งชุดตรงนั้นเจ๊งหมดเลย
เนี่ย เนี่ยคือเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการบันเทิงบางสิ่งบางอย่างนะเห็นภาพออกไปแต่ละอย่างเนี่ยบางคนว่าโอ้โหจะต้องได้เงินเยอะจะต้องได้อะไรบางทีก็เนี่ยเนี่ยนี่คือเบื้องหลัง
ครับ มัน ไม่ได้ไม่ได้พี่มันเหนื่อยคนที่ทำ
อ่า
คนที่เป็นนายห้างหรือเป็นเจ้าของค่ายนี่เหนื่อยมากพี่เหนื่อยคือมันแบกรับทุกอย่าง
อ่า ใช่ไหม ใช่ไหมอ่า
แบกรับในเรื่องของการลงทุน
อ่า
ความเสี่ยงทุกอย่างมากศิลปินบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยนายห้างสบายไม่ใช่ครับ
อ่าอ่า อ่า
โอ้พี่ผมเป็นหนี้เยอะมากเยอะ
เหรอ
แทบจะล้มละลายอะ
เอาโอ้โห
คือล้มละลายแหละไม่ใช่ประเทศจะล้มละลาย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ คือทำเพราะแบบเฮ้ยมันจะดีจะดี
โอ้ อ่า
แต่เวลาแบบ เราล้มมานี่คือเรารับคนเดียวเต็มๆเลย
อ่า โอ้
ใช่จากนั้นผมก็มาทำสถานีวิทยุ เป็นเจ้าของคลื่นเลยนะ
ทับ เป็นเจ้าของคลื่นสถานีวิทยุอีก
อ่า ใช่
คลื่นอะไรคลื่นอะไร
เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า
เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าคุ้นคุ้น
ล้านนาเรดิโอปาร์ตี้
ล้านนาเรดิโอก็คุ้นคุ้นเป็นคลื่นดังด้วยนี่
ถ้าเป็นในเชียงใหม่ในยุคนั้นน่ะถือ
อ่าก็คลื่นดังนะเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าล้านนาเรดิโอเออ
มัน ใช่ครับช่วงนั้นก็คือ ทำจนขึ้นอ่ะหมายคำว่าดังเนี่ยในหมายถึงว่าในยุคนั้น
คนรู้จักเลยนะขึ้นอ่าคนรู้จักเลย
คนรู้จัก เพราะว่ามันมีดีเจที่หลากหลายครับ
อ่า
ดีเจที่หลากหลายแล้วก็มัน คือทำแหวกแนวกว่าเพื่อนอ่ะหมายถึงว่าแบบดีเจตลกดีเจฮาดีเจห้าวมีดีเจไทยใหญ่ด้วยยุคนั้นอ่ะ
อ่า อ่า โอ้โหนี่ครบสูตรเลย
คือ จัดงานทีที่แบบ คน
อืม
เยอะ
โอ้ครบสูตรครบสูตร
ครับก็คือเข้าไปในตลาดไหนคนก็จะฟัง
อืม
ฟังขึ้นเราสมัยนั้นดีเจไม่เหล็กก็มีดีเจส้มตำ
อ่า
ดีเจเบิ้มเทียนชัย
อ่า
ดีเจศักดิ์สุขสำราญ
อ่าอ่า
คือมันรวมกันหลายๆอย่าง
คือเอาว่าดีเจที่มีความสามารถทั้งนั้นเลยที่มารวมตัวในคลื่นเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าว่างั้นเถอะ
แม่เหล็ก ใช่ ใช่ ตอนนั้นนะครับก็ถือว่าคือถ้าเข้าในตลาดเนี่ย
อ่า
แม่ค้าเขาจะมีวิทยุธานินวิทยุอะไรฟังเนี่ยเนาะ
อ่าในยุคนั้น
คือไปเนี่ยคือของเราครึ่งหนึ่งเลยที่เขาเปิดฟัง
อ่า อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับตอนนั้นนะพูดถึงสมัยนั้นนะสนุกมากพี่
โอ้โหนี่ไม่ อันนี้ไม่ธรรมอันนี้ไม่ธรรมดานะทุกคนนะแล้วน้องหานี่ติดต่อไหมศิลปินเก่าๆอะไรที่แบบเขาไม่ได้ติดต่อใครเลยเหรอ
คือ เอา ไม่มีแล้ว ไม่เลยครับเหมือนตัวเองหลุดออกจากวงการเลยครับกลายเป็นว่าตัวเองชอบถ่ายรูป
อ่า
ก็เลยหันผันตัวเองมาทำเพจ
อ่า
เนี่ย
เหมือนเหมือนพี่เลยเนี่ยเมื่อก่อนจะทรงกลดลูกทุ่งฟอร์มสดทรงกลดอลงกรณ์
ครับ
กลายมาเป็นฤาษีอยู่บนดอยเชียงดาวเนี่ยนะม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยนะฮะ
มัน
อ่า
ศิลปินล้านนามันอาภัพอยู่อย่าง
อ่า
คือ ผมก็คิดเหมือนป่าพจน์นี่แหละ
อ่า
อยากให้ศิลปินล้านนามันโด่งดัง
อ่า
มันไปเหมือน ภาคใต้ภาคอีสานแต่บางทีมันมันใช้เงินมหาศาลนะ
อ่า อ่ามันเป็นลักษณะที่ว่าการแข่งขันของวงการบันเทิงเนี่ยมันสูงมาก
สูงมาก
อ่าสูงมากเนี่ยนะ
มากและไม่ใช่ใครจะทำได้
กว่าที่จะ ศิลปินกว่าที่จะดังออกมา แต่ละคนหรือว่าทำให้คนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย
ใช่
โอ้โหเบื้องหลังนี่ไม่ธรรมดา
เยอะมาก
นะฮะเดี๋ยวมีโอกาสวันข้างหน้าเนี่ยจะได้พูดคุยกับศิลปินที่เขามีชื่อเสียงบ้างนะ ตอนนี้อากาศเป็นไงน้องหาน
เย็นสบายเย็นจนหนาวแล้ว
<laughs> น่าจะน่าน่าจะประมาณสักสิบสิบเอ็ด
<laughs> ถูกใจคนกรุงเทพคนที่อยากมาเที่ยว
สิบเอ็ดองศา ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยนี่
ใครอยากเจอหนาวนี่ต้องมาม่อนพระจันทร์ทรงกลด
นะ เพราะว่า บรรยากาศม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยมันมันมันใกล้เนี่ยติดกับดอยหลวงเชียงดาวเลยถ้ากลางวันเนี่ยเรามองไปตรงนี้คือติดดอยหลวงเชียงดาวเลยด้านหน้าก็จะเป็นทะเลหมอกแล้วก็จะเป็นดาวบนดิน
ครับ ครับ ครับ
นี่น้องหานมาสองสามรอบแล้วมั้ง
ใช่มาถ้ามาเชียงดาวก็
อ่า
จะคิดถึงที่นี่อันนี้ไม่ได้แบบ
อ่า อ่า
โฆษณาเลยนะคือมาเราชอบอ่ะ
อ่า มัน มัน
บรรยากาศดี
เขาเรียกโอโซนนะนะโอโซนมัน
ใช่ครับ
อากาศโอโซนเลยนะทุกคนนะถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมเยียนกันได้นะ
เป็นคน ครับเป็นคนที่มาเชียงดาวบ่อยมาก
นี่ อ่า
ถ้าถ้าพักก็
อ่า
จะเลือกที่นี่ก่อน
จริงๆน้องหานเข้ามาครั้งแรกนะเข้ามากับมหานะ
ครับพี่
มหาก็เป็นเพื่อนพี่นี่แหละเนาะ
ครับพี่มหาผู้กำกับหนัง
อ่าเป็นเพื่อนกัน อ่าเป็นผู้กำกับหนังดงพญาไฟ
ครับ
อ่านี่ชาญชัย พานตะสีโอ้โหสมัยนั้นมีดงพญาไฟนี่ดังนะ
ครับ ดังมากทำรายได้แบบ
ดังมากเลยทำรายได้มหาศาลนะ
โอ้โห
นี่
ใช่
นะก็เป็นเพื่อนพี่ตั้งแต่สมัยตอนเป็นทรงกลดลงกรอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
สนิทกันมาตั้งแต่ตอนที่ไปถ่ายเขาก็ถ่ายหนังแต่ละแต่ละเรื่องเนี่ยพี่ก็จะไปอยู่
อืม อ่า
หลังกองถ่ายบ้างตั้งแต่น้องแป้งออนจิลงจีลาก็ยังไม่ได้ติ๊กเจษฎาพรนี่ก็ยัง
อ่า ครับ
ก็ยังเพิ่งเริ่มเข้าวงการกันอ่าสมัยนั้นนี่
ครับ
นี่พูดถึงแล้ว
โทรหาเลยคิดถึงโทรหาเลยก็ดี <laughs> ไม่ได้เจอกันนานละ
คิดถึงโทรหาเลยไหม ว่า อยู่เป็นตายร้ายดียังไงอ่ะโทรเอาที่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ โหนานมากเลยนะ
นานมากเลยนะ
ไม่ได้คุยกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กี่ปีอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เป็นสิบปีเลยแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวโทรไม่รู้จะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองลองโทรดู
ยังอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ยังไม่ไปกับโควิดใช่ไหม
น่าจะยังอยู่นะ เดี๋ยวนะอ่ามันต้องเปิดกล้องต้องเปิดเดี๋ยวนะ
อันนี้โทรทางไหนทางเฟซเหรอครับ
อ่าโทรเฟซไปเลย
ทาง Messenger เหรอครับ
โอ้สวัสดีครับเพื่อน
เอาติดด้วย
โอ้ติดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่อันนี้นี่คุณชาญชัย พานตะสี นี่น้องนี่วัน
ครับผม
นี่นี่เพื่อนรักกัน เพื่อนรักกันแล้วก็น้องนี่น้องรักด้วยไหมเนี่ยน้องหานนี่
โอ้น้องรักคุณเลยเนี่ย
สวัสดีคร
โอ้น้องรักคุณเลยครับน้องหาน
ับคิด คิดถึงจังเลย
ฮะ
เช่นกันพ่อเป็นไงบ้าง
แล้ว พ่อสบายดีพี่
บอกด้วยฝากกราบพ่อด้วยคิดถึง
โอ
ครับ เหมือนกันเหมือนกัน้
นี่นะฮะ
คิดถึงไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้ว
อ่า
สิบถึง
โอ้เป็นโอ้สิบได้มั้งหาน
สิบเนาะพี่เนาะ
เนาะ
น่ะ
สิบปีสิหลักสิบ
เนาะสิบได้
สิบแต่หน้าพี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ
ปีสิ
เดี๋ยว
มีเมียกี่คนละ
ไม่มีเลยโสดตลอดเลยหาน
พูด พูดพูดอะไรมันพูดเดียวกัน นี่
แต่ดีใจกับน้องด้วยนะน้องเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
อ่านี่นี่เขาเห็นน้องหานเขาพาน้องสะใภ้มาเยี่ยมเยียนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแล้วนะเพื่อน
เออ
มาเมื่อเมื่อ
โอ้โหยังไม่เจอน้องสะใภ้ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเจอกัน
มาเมื่อรู้สึกจะมาเมื่อกลางเดือนที่แล้วมั้งเนาะกลางเดือนกลางเดือนนี่
ครับ ปีที่แล้ว อืม
นี่
อืม
น้องหญิงน้องหญิงสวยโอ้โหสวยมีเสน่ห์สวยมาก
เห็นภาพแล้วสวยน่ารักนิสัยดีด้วย
ฮะ นิสัยดีด้วยพูดเพราะโอ้นี่ นี่นะฮะ
ตอนนี้อยู่
นี่
นั่ง
อยู่จังหวัดอะไรพี่ตอนเนี้ย
ที่มาโคราชครับผม
ยังยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ใช่ไหมพี่
อยู่อยู่อยู่ไม่รู้จะไปทำอะไรอาหาร
แล้วตอนนี้นี่คือยังไงเพื่อนตอนนี้คือยังทำวงการ ผู้กำกับหนังภาพยนตร์อะไรอย่างนี้อยู่ไหม
ใช่ครับยังเขียนบทอยู่แล้วก็กำกับอยู่เรื่องล่าสุดก็เนี่ยบ้านนางรำเนี่ยใส่เสื้อเนี่ย
อ๋อ
เรื่องล่าสุดบ้านนางลำโอ้นี่
อืม
ครับ
นี่ผู้กำกับหนัง
เนี่ยคนนี้แหละ
อ่า
อืม
ชาญชัยพานตศรีนี่นะฮะชาญชัย
ครับผม
พานตะสีนี่ผู้กำกับหนังชื่อดัง
ครับผม
ตั้งแต่ ดงพญาไฟ นี่
หลายเรื่องหลายเรื่อง
แล้วก็ ตั้งแต่สมัยนั้นนะเพื่อนตั้งแต่น้องแป้งเขายังยังเข้าวงการใหม่ๆอ่ะเนาะ
สุริยคาต
น้องน้อง
ใช่ที่ทรงกลดมาเยี่ยมกองถ่ายครับที่พาพ่อหลวงน้อยไปเที่ยวด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ตั้งแต่อะไรเรื่องเรื่องอะไรนะตอนนั้นเพื่อนเรื่องอะไรนะ
สุริยคาตครับสุริย
สุริย
อ๋อ
คาต
คาต
สุริยคาตสุริยคาตตอนนั้นน้องน้องแป้งเป็นนางเอกหรือเปล่า
ครับน้องแป้งเป็นนางเอกเรื่องแรกครับ
อ๋อตอนนั้นเนี่ยน้องแป้งออนจิลายังเข้าวงการเป็นนางเอกเรื่องแรกเลย
อืม ครับสุริยคาต
สมัยที่
ใช่ครับเป็นคนเอาน้องแป้งมาเล่นแล้วก็น้องเมจิ
น้องเมจิ
อ่า
อ่าตอนนั้นยังยังแบบ
ครับ
น้องแป้งนี่เข้าวงการใหม่ๆเลยเรื่องแรกเลย
อืมหลายคนเลย
อ่าตอนนั้นพี่ไป
ใช่ครับ
อยู่หลังกองถ่ายกับเขาด้วย
ครับ
อ่าไปนั่ง
ครับ
เลงสาวๆอยู่นั่นนะตอนนั้นทรงคนลงกอง <laughs> นี่วันนี้ดีใจวันนี้ดีใจ
ไปร้องเอฟเฟกต์ส่งกดไปร้องเอฟเฟกต์ เอ เอ็ม สิบหกเข้าฉากสามสิบก็บอกได้
เออ
ได้ยินเสียงไหมฮะเสียงเข้าไหมอ่านี่
ครับ
อ่า
เนี่ยนะฮะเพราะว่า
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเมื่อกี้อยู่กับน้องหาน แล้วก็คุยเบื้องหลังกันว่าน้องหานเขาก็เคยทำบริษัทเพลงมา
ครับ
อ่าหลายๆอย่าง
ใช่ครับโด่งดัง
อ่าก็เลยบอกคุยกันไปคุยมาก็คิดถึงว่าเอ๊ะน้องหานมาครั้งแรกนี่มากับพี่มหาไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่า
อืม
ก็เลยบอกว่าพี่มหาเนี่ยเขาเป็นเพื่อนพี่เขาเป็นผู้กำกับดงพญาไฟตั้งแต่สมัยนั้นเขาดังมากชาญชัย พานตะสีเนี่ยอ่า ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาคิดถึงเพื่อน
ครับ
เดี๋ยวโทรติดนะเนี่ย
คิดถึง เนี่ย
อืม
<laughs> มีโอกาสมา
แล้วก็
ฮะ
ขอขออนุญาตเล่าฟ้าเท้าความหลังหน่อยเนาะตอนที่ไปฝังตัวอยู่เชียงใหม่เนี่ยไปนอนไปกินอยู่บ้านน้องหาน
ครับ ครับ
ฮะ
พ่อแม่ทำแม่ทำกับข้าวให้กินอร่อยมาก
อ่า
แล้วมีซุปขนุนเขาเรียกว่าอะไรนะหาน
ต ตำตำขนุน
อ่า
ตำขนุนพี่
อร่อยมาก
อ่า ตำขนุนใช่ไหม
ยังคิดถึง
ตำขนุน
แล้วพอพ่อไม่สบายก็ยังถามน้องอยู่บ่อยว่าเออพ่อเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงพ่อหานเป็นคนเก่ง
อ่า
ดูแลพ่อ
อ่า
คนกตัญญู
อ่า นี่
เป็นโรคเดียวกันแม่เราก็เป็นแม่ผมก็เป็นโรคไต
ครับจำได้จำได้ใช่
แม่พี่ก็เป็นโรคไตเหมือนกันรู้
อ่า
ที่นอนฟัง
อารมณ์เดียวกันหัวอกเดียวกันดูแลแม่จนแม่แม่เสียคามือเหมือนกัน
อ่าอ่า
จำได้จำได้
อ่าประมาณนั้น
นี่เดี๋ยว
แล้ว ครับ
นี่เดี๋ยว
แล้ว
พูดถึงว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสได้มารวมตัวกันนะเพื่อนได้มีโอกาสได้มาที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มาปิ้งหมูกันสักหน่อยเนี่ยเป็นไง
บรรยากาศดี
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้สถานการณ์คลี่คลายเนาะมีงานมีการมีเงินมีทองไปแน่นอนเพราะที่นั่นคือ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเท้าความนิดนึงก็ได้ พี่ทรงกลดพาพี่ไปที่บ้านถ้ำแล้วพี่ทรงกลดหลังจากนั้นพี่ก็ไปเอง เพราะพ่อ
<laughs>
พ่อหลวงทุกคนดูแลพี่หมด พี่ผา เอ่อนะแล้วก็เอ่อนะอะไรนะนะคำ
อ่า
นะอะไรนะที่เป็นคนขอนแก่นนะสะใภ้อ่ะเนาะเอ่อนะสะใภ้คนเล็กอ่ะ
น้าอ้อน้าอ้อ น้าอ้อ
เออนะอ้อ
อ่า
ลูกหลานจะรู้จักกันหมดจะสนิทกันหมดจะไปกินไปนอนที่นั่นเป็นเดือน นะครับเหมือนเหมือนครอบครัวอาหาร
นะ
ครับพี่อืม
เออแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็ขึ้นไปหาพี่สายันที่ฝางอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่
ครับพา
า
า
นี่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 แต่พี่แต่สายันเขาเดี๋ยวนี้เขาเป็นชาวไร่ชาวสวนนะเห็นในเฟซ
ไปเที่ยว
<laughs> เห็นปลูกมะม่วงมะม่วงเห็น
ใช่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 
อ่าเป็นชาวไร่ชาวสวนไปละอ่า
ใช่ใช่ใช่ไปดูแลแม่เหมือนกัน
เห็นคือเราอยู่แบบสมถะเป็นฤาษีไปละอ่า
สิริสิ
นี่
ไปไปดูแลเหมือนกันดูแลแม่เหมือนกันเพื่อน
อ่ะนี่เดี๋ยวอ่ะตากล้องมาทางนี้หน่อยมาถ่ายเดี๋ยวให้พี่มหาเขาฝาก อ่ารายการทรงกลดวาไรตี้ให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจสักหน่อยอ่านี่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 ตากล้องตากล้องมือพิเศษยังคนเดิมนะเพื่อนนะคนเดิมตากล้องยังคนเดิมอยู่อ่าตากล้องคนเดิมอ่าตากล้อง
เอาเหรออาแม่รักสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวฝากรายการทรงกลดวาไรตี้หน่อยให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้หน่อยครับนี่คือคุณชาญชัย พานตะสี
ได้ครับ ค่ะพี่ทรงกลดเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนติดดินเป็นเพื่อนรักมากขึ้นเวทีไหนนะผมอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยพี่ทรงกลดจะต้องประกาศหา นะครับว่าขอเชิญพบกับเพื่อนผมนะครับเพื่อนรักผมชาญชัย พานตะสีบางทีไม่ได้เตรียมกันผมต้องวิ่งขึ้นเวที <laughs> นี่คือความน่ารักของเพื่อนไม่เคยทิ้งเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงไหนประกาศพร้อมพร้อมที่จะเขาเรียกว่าอะไรให้ทุกคนรับรู้ว่าผมเป็นใครเขาภูมิใจนำเสนอเพราะฉะนั้นแฟนคลับของพี่ทรงกลดอลงกรณ์ นี่คือความน่ารักของพี่ทรงกลดและก็พี่ทรงกลดกลับบ้านไปพัฒนาบ้านนะครับไปดูแลพ่อดูแลบ้านบ้านถ้ำอะเนาะโดยมีพ่อหลวงเป็นเป็นเป็นพี่ชายพี่ทรงกลดก็จะเป็นคนที่แบบนำความเจริญอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพี่ทรงกลดจะรู้จักเยอะมากระดับประเทศนะครับแล้วทุกคนก็จะไปเยี่ยมพี่ทรงกลดอลงกรณ์อยู่ประจำนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนพี่ไม่ธรรมดาเป็นคนที่ติดดินเป็นคนที่มีเรียกว่ากตัญญูเป็นคนที่รักเพื่อนนะครับมีเป็นคนมีน้ำใจฝากแฟนคลับทุกคนติดตามพี่ทรงกลดอลงกรณ์นะครับ
ทรงกลดราย
ขอบคุณมากครับผม
ราย รายการทรงกลดวาไรตี้
รายการทรงกลดวาไรตี้วันหนึ่งจะขึ้นไปเยี่ยมแล้วจะไปถ่ายทอดสดกันอยู่ที่นั่นครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ผม
ครับขอบคุณเพื่อน
ครับผมมีโอกาสขึ้นไปหากันครับ
ขอบคุณเพื่อน ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครั
บสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับคิดถึงครับพี่คิดถึง
น้องหาน
ครับ
มาม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่ประทับใจตรงไหนบ้าง
บรรยากาศ
อ่า
วิว
อ่า
วิวดีวิวสวยบรรยากาศดีใกล้สถานที่ท่องเที่ยว
อืม อ่า อ่า
อ่าแล้วก็ถ้าตอนเช้าโชคดีก็ จะได้เห็นทะเลหมอก
อ่า
ซึ่ง คือมันจะเป็นมุมที่แบบ สวยอ่ะพี่มีวัดมีเห็นไหม
อ่า มีพระธาตุมีพระธาตุดอยเชียงดาว
มีท่าตรงนี้อ่ะ
อ่า
แล้วเคยถ่ายรูปตอนเช้าไงแล้วแบบทะเลหมอกยาวเนี่ยคือมันสวยมากอะครับ
อ่า อ่า อืม
คือไม่ต้องไปขึ้นดอยแบบสูงเยอะๆให้มันลำบากเนี่ย
อ่า
เนี่ยถึงถึงได้ชอบแล้ว ก็ถ่ายรูปที่นี่ไปรอบหนึ่งไปรีวิวรอบหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
คนเห็นคนก็ชอบมากเลยก็เลยอยากให้ คนได้มาเที่ยวที่นี่คือกลางคืนก็สวยแบบเนี้ย
อ่า
ตอนเช้าก็สวยอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็เลยอยากให้ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่เชียงดาวก็
อ่า
มาพักที่นี่ก็โอเคไม่ไกลพี่สะดวกมาก
อ่า อ่า
ยิ่งหิวข้าวนี่สั่งแก๊บก็
แก๊ปนี่แก๊ปนี่นี่แก๊ปขึ้นมาส่งถึงนี่นะทุกคน
ขึ้นมาส่งได้ <laughs> ชอบอ่ะ
ใครมาม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่โทรสั่งแก๊ปแก๊ปเมื่อกี้เขาเมื่อกี้น้องหาเขาสั่งแก๊ปเหมือนกัน
เออ แก๊บมากินข้างบนนี้ได้ไง
นะสั่งแก๊ปมากินข้างบนนี้ได้เลยแก๊ปขึ้นมาถึงนะฮะม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะทุกคนนะ
ชอบชอบ
นี่แล้วมันยังมี หลวงตาหลวงตาม้าท่านก็จะสร้างพระองค์ที่สูงสุดแต่ว่ากลางคืนเรามองไม่เห็น
อืม ใช่ต้องเป็นกลางวันต้องเป็นกลางวัน
นี่ถ้าเกิดว่าท่านสร้างเสร็จนะ
ก็เป็นที่ท่องเที่ยวได้อีกเห็นได้อีก
เราอยู่ตรงเนี้ย ก็จะเห็นแบบพระปางเปิดโลกองค์ปฐมเนี่ยองค์ใหญ่สูงห้าสิบเก้าเมตรเนี่ย
ใช่ใช่ให้เห็นเลย
ยืนตะหง่าเลย
สวยมาก
เออนะจะเป็นไฮไลท์เลยจุดจุดตรงนี้นะฮะอ่าเนี่ย
เนี่ยใครมาก็ชอบตรงเนี้ย
ก็ต้องอ่ะ อ่า
สังเกตชอบมาก
นี่ ก็
บรรยากาศดีครับจริงๆจริง
อ่ะ อืมต้องขอบคุณน้องหานะขอบคุณน้องหานมากๆที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพี่ๆแล้วก็มาสองสามรอบละเดี๋ยวก็ต้องมาอีกเดี๋ยวก็มาอีกเออเดี๋ยวพาเดี๋ยวพานางเอกมาด้วยนะอ่าเดี๋ยวพาน้องหญิงมาด้วยมันจะได้นี่นี่ถ้าพาน้องหญิงมาอีกนะเราเรา
เดี๋ยวจะมาอีก เดี๋ยวจะมาอีกชอบ ใช่
ซื้อผักซื้ออะไรเดี๋ยวมาติดเรามาทำกับข้าวกินกันดีกว่าทำกับข้าวที่แบบเออแบบอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า
ได้ได้ ใช่
ทำกับข้าวให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้จริงๆในทรงกลดเนี่ย ฝีมือการทำกับข้าวไม่เบานะทุกคนนะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำกับข้าว
อ่า ต้องชิมต้องชิม
<laughs> โอเคครับผม
ต้องชิมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ